ที่ 22 ธันวาคมครับส่งท้ายปลายปีกันเลย
ครับ แต่ว่าวันที่ 23 อย่าลืมนะครับพ่อบ้านไทยไฟท์
ครับ
คุณพนาไทยไฟท์ฮะ แจ้งมาแล้วเรียบร้อยว่าที่ พัทลุง
ก็คือ 23 พฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึงนี้ที่พัทลุง
ถูกต้องครับ
ที่เกาะลอยลำปำ
เนี่ยฮะกอลอยเหรอ
เกาะลอยลำปำ
อ๋อลำปางไม่ใช่ศรีราชานะ
ไม่ใช่
ไปผิดที่ไม่ได้นะ
ไม่ต้องมาที่เกาะลอยลำปำที่พัทลุง
จังหวัดพัทลุง
23 พฤศจิกายนนี้รอบรองชนะเลิศ
เจอกันนะครับ
ส่วนนัดชิงชนะเลิศ 22 ธันวาคมที่จังหวัดพะเยาไปเจอกัน
หน้าหนาวพอดี
ถูกต้องครับก็เจอกับสมจิตจงจอหอเจอกับมิสเตอร์ป๋องนะครับซึ่งเขาไม่ค่อยอยากจะเจอหรอกเขาอยากจะเจอเดี่ยวเจอเป๊กมากกว่า
ไปที่แคว้นพะเยา ครับ <laughs> เจอเหมือนเดิม มาดูยกแรกครับคู่นี้ขวากับขวาครับ แต่จะบอกความหนักหน่วงเนี่ยจะบอกให้น้องโอแล้วครับ หมัดนี่เกรงเอาไว้เลยครับมีเตะขวาด้วย
วันนี้ก็มีกำนันยงยศแก้วเขียวนะครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ครับ ครับ ท่านมาดูที่หน้าเวทีครับโดยเฉพาะฝนตกไม่มีใครหนีครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ดีกรีของโจเซฟไม่ธรรมดานะครับเคยเอาชนะทางด้านของ
เป็นไงครับ
saiyok พุ่มพันธุ์ม่วงมาแล้วครับ
โอ้โหนี่นานมากนะนักชกคนนี้นะ ดูครับจะผ่านคนนี้ได้หรือไม่
เราได้ใหญ่ด้วยนะครับก็ซ้อมอยู่ที่เจ้าผาหินนะครับ
ครับ
เจ้าผาหิน muaythai นะครับของเจ้าตั้มนะครับเจ้าผาหินสิทธิอิติสุกโตครับที่อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ
วัด ครับ โอ้ย ดูฮะ วางแข้งสวยหมัดก็สวยด้วยครับหมัดยาวด้วยครับ โจเซฟคนนี้
มีความเป็นมวยพอตัวนะครับมาซ้อมอยู่เมืองไทยนานมากแล้วนะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่เจ้าผาหิน muaythai นะครับข้างๆกับสวนน้ำวานานาวาหัวหินนะครับเนี่ยครับมันลื่น
ครับ
เพราะว่าฝนตกลงมา
ครับแม่หล่อลื่นเลยทีเดียวครับโอ้โหถ่ายมุมนี้ แทบจะเห็นหนังหัวแล้วครับ
ครับผม
ก็ยังเกรงหมัดกันอยู่ครับยกแรกนี่ ทางด้านโจเซฟนี่โอ้โหวางแข้งซ้ายขึ้นซ้ายธรรมชาติครับ 1-2
โอ้ยโดนซ้ายครับแม่หน้าหงายเลยนะครับ
โอ้ยังยิ้มได้ครับโอ้แกมั่นใจนะฮะโจเซฟเนี่ย
ใช่ครับ
ดูการยืนมวยสวยครับแบบนี้
คือชนะ saiyok มาแล้วน้องโอจะไปเหลืออะไรครับ
ครับ
เตะขวาครับ โจเซฟ เตะขาด้วยนะครับถือว่าออกแข้งได้เยอะนะครับแม่บางคนนี่ไม่กล้าออกแข้งครับเพราะว่ามันลื่นฮะคุณผู้ชมครับ จะรอลื่นหรือว่าขี้เหร่ลื่นก็ไม่กล้าออกนะครับเพราะว่าจะทำให้เสียหลักครับ
ครับแต่ว่ามีอาวุธหลากหลายครับ muaythai นี่ครับหมัดขวาอย่างนี้ครับโอ้ต่อยสอดไปเลยครับตรงนี้ ต่อยข้ามกาดไปเลย
เตะพับในเข้าไปครับโจเซฟครับเตะขวาแม่กล้าเตะนะครับโอ้ยตัวโจนจิ้มซ้ายโดนแข้งขวาของน้องโอ
เอาละครับมั่นใจถึงออกแข้งครับนี่อยู่ระยะใกล้ๆไว้ออกแข้งไปถึงแน่นอนครับนี่ครับโดนแม่หน้าแกลอยไปหน่อยครับสำหรับโจเซฟแต่ยังทนพิษหมัดของน้องโอได้ครับ
เอาละครับยังยิ้มได้นะครับเมื่อกำปั้นมาครับโจเซฟเตะขวาสูงครับ
โอ้มาเป็นพลพลแล้วครับยังยิ้มได้ นี่ครับโอ้โหเตะขวาเตะขวา เอาละครับแลกหมัด
ถือว่าผ่านเลยฮะเรื่องของหัวจิตหัวใจครับคือกล้าบวกกล้าแลกครับ
โอ้สิ ครับ แน่นอนครับซี่โครงด้านซ้ายนี่เริ่มแดงแล้วครับเพราะแกขาวเหลือเกิน ดูฮะแดงยันหลังแล้วครับเตะอ้อมมาข้างหลังเลย
เอาละครับหมดยกครับ กลับมาตามต่อนะครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยครับ จังหวะต่อยขวานะครับหลุดไปครับแข้งขวาก็ไม่ถนัดนักนะครับของน้องโอ แต่ว่าซ้ายนี้ได้นะครับ จังหวะนี้ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับดูภาพช้ากันอีกนิดนึงครับอีกมุมหนึ่งอีกจังหวะหนึ่งครับต่อยขวาไม่เข้านะครับขวามาโดน กกหูครับ ฮุกซ้ายครับเข้าปลายคางครับ แต่ด้วยความยาวของโจเซฟแหละครับก็พยายามบวกพยายามโต้ครับถือว่าหัวจิตหัวใจดีนะครับเนี่ยครับกล้าที่จะแลกครับไม่มีหลับตาปีด้วยครับ
โอ้ ครับก็มีความมั่นใจแล้วครับสำหรับโจเซฟนะครับเพราะว่าหน่วยก้านแกสูงยาวนะครับไม่มีหลับตาครับเนี่ยดึงจังหวะแล้วต่อยแบบนี้แต่หน้าแกหงายไปหน่อยครับนี่ครับพยายามจะดึงหลบหมัดครับแต่หน้าแกเรียกว่า ปิดป้องยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่สโมสรรวมใจอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับกับไทยไฟท์สุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ที่
ครับ
สโมสรรวมใจกาญจนดิษฐ์จะมีรายการมวยดีๆอีก3ครั้งนะครับโดยท่านสมชายพูลสวัสดิ์และก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนำมาจัดเป็นมวยรอบนะครับ
ครับ ครับ
คัดเด็ดเก่งจากภาคใต้ไปชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับก็จะมีวันที่ 20 พฤศจิกายนครับ
ครับ
รอบ 8 คนสุดท้าย วันที่ 11 ธันวาคมนี่เป็นรอบ 4 คนสุดท้ายหรือว่ารอบรองชนะเลิศครับ
ครับ
แล้วก็นัดชิงชนะเลิศภาคใต้ครับ 8 มกราคมครับที่แห่งนี้ครับสโมสรรวมใจอำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ
ครับ ก็ มิสเตอร์ปองได้ข่าวว่าทำอาหารด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าจะสั่งข้าวกล่องสั่งได้ไหม
สั่งได้ฮะที่ร้านขาหมูมันไก่บายมิสเตอร์ป๋องนะครับ
อย่างสมมติว่าเพื่อนผมเป็นเสกบเนี่ยก็ดูมวยอยู่เนี่ยเสกบณรงค์อมน้อยจะสั่งไปที่กองทัพไทยได้ไหมฮะ
ครับครับ โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวไปส่งถึงที่มิสเตอร์ป๋องส่งเองครับ
ฝากถึงเสกบด้วยครับเสพันเอกณรงค์อ่วมน้อยเดี๋ยวสั่ง
ครับ ครับขาหมูข้าวมันไก่ข้าวกล่องรับรองว่า
ฮะ
ถ้าเกิดไม่อร่อยเอาปาหน้าผมเลย
โอเคครับเอาไปให้
เสกบรับข้าวกล่องผมไปปุ๊บลองรับประทานดูก่อนถ้าเกิดไม่อร่อยปาหน้าผมเลย
ฮะ ครับ การันตีว่าอร่อย
ผมจะยืนให้ปาหน้าเลย
จะสั่งไปให้ลูกน้องที่ทำงานนะครับ
ครับผม โอ้ขอบพระคุณล่วงหน้าครับเสกบครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ มาดูครับต่อครับยก2แหมเดินเข้าหาครับน้องโอ มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
ครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ล่ะครับ
ครับ
ให้การส่งเสริมสนับสนุนวงการมวยครับ พยายามจะแทงสายเจอขวางเอาไว้นะครับ
โจเซฟก็ฉลาดนะฮะลูกนี้การป้องกันตัวสูงกว่ายาวกว่ามือขวางหน้าครับลูกนี้ โอ้โหเย็บยาวๆสวยเหมือนกันโอ้โหเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปหน้าแกหงายหน้าแกเปิด
กระแทก โอ้ ครับ ใช่ครับ โอ้เอาละครับเราก็ถือว่าทางด้านของน้องโอเองก็ถือว่าได้อาวุธแล้วครับ
ครับ
คือ
ชัดเจนมากขึ้นครับยกนี้
นี่ลื่นนะครับเวลาแบบใช้เท้าถูพื้นอย่างเงี้ยคือลื่นครับคือถูยังไงก็ยังไม่หายลื่นหรอกครับเพราะมันเปียกไปทั้งเวทีครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงครับที่ฝนตกครับ
ใช่ครับตั้งแต่บ่ายสองอะครับ
นี่นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าไทยไฟท์เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่สุดในประเทศไทย
ถูกต้องครับ
ที่จัดงานแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมทั่วประเทศครับ
ครับ ขยับโอ้หมัดขวาครับซ้ายไม่ถึงแทงเข่าได้พยายามจะบวกนะครับทางด้านของโจเซฟกล้าบวกกล้าแลก
โดน เรียกว่าโดนจนได้แล้วครับนี่ครับเลือดกำไดเหลาแล้วตอนนี้
เลือดกำเดาไหลครับ
แม่เตะจมูกโดนยับอีกทีนึงหน้าอย่างหงายครับนี่ความสูงของเขาเนี่ยเป็นอุปสรรคเหมือนกันนะฮะ
ทำไมล่ะฮะอุปสรรคยังไง
เพราะว่าต่อยไงก็โดนแกสูงเกิน
ใช่ครับ
แกต้องดึงให้ผ่านนะดึงหลบให้เนียนกว่านี้นะครับ
เตะขวาครับน้องโอครับฮุกซ้ายหมัดขวาครับเตะขวาตามไปครับน้องโอครับ
แล้วอีกอย่างจมูกแกก็โด่งต่อยไปจะต่อยปากก็โดนจมูก
ใช่ครับนี่
จะต่อยดูสิครับสวัสดีครับเลยยกนี้
ครับ นี่ตั้งใจจะต่อยจมูกแต่ก็ดังโดนปาก
ถูกต้องครับพักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวมาใหม่กันต่อครับ
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับไทยไฟท์สุราษฎร์ธานีครับในช่วงที่ดูภาพช้านี้ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติม น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนปุ๋ยไข่มุกปลาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนแป้งเย็นโชโกบุสึเมน ยาสเปรย์เอ็มซิน โรงพยาบาลผิวหนังอโศก สมาคมกีฬา muaythai ไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ขอบพระคุณครับท่านพลโทนรทิพย์โพยนอกท่านแม่ทัพภาคที่ 4
ครับแม่ดูภาพช้าๆยกนี้ครับหมัดไหนก็โดนครับโจเซฟหมัดซ้ายก็หน้าหงายปังงางหมัดขวาก็หน้าหงายเงิบครับอ่ะยก3ยกสุดท้ายแล้วครับยกนี้ถอยอีกไม่ได้ครับโจเซฟ เพราะ2ยกนี้รับมาเยอะครับ
ขอบพระคุณอีก2ท่านละกันครับท่านสมชัยพูลสวัสดิ์นะครับอดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตแล้วก็ท่านพลเอกพรศักดิ์พูลสวัสดิ์
ครับ
อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 แล้วก็อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกครับ
ครับถูกต้องครับท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีซึ่งรักในวงการมวย มากๆเลยครับทั้งสองท่านครับ
ถูกต้องครับ เอาละครับเดินเข้าหานะครับโจเซฟครับแต่ว่าน้องโอออกมาถอยแล้วนะครับในยกนี้โอ้โหศอกขวาครับโจเซฟครับ
โจเซฟศอกทิ้งทั้งตัวครับแต่ยังไม่โดนครับ การใช้ศอกไม่ว่าใครจะ ขึ้นไปก็ศอกได้เลยไม่ได้นะฮะจังหวะความหนักต้องพอดิบพอดีครับโอ้โห
โอ
ผมบ้อกแล้วผมเตือนคุณแล้วมันเป็นสัญญาณเตือนครับหน้าแกชอบหงาย โชว์ความหล่อเรียบร้อยครับต้องนับครับ
ไง ครับ โดนขวานะครับ
คอแทบหักลูกนี้
เอาละครับ
กิ้งคูลูคูลูครับว่างันนี้
วังหันนี่คือ
ภาษา
เป็นภาษาฝรั่งเศส
อีสานบ้านผมนี่แหละครับ
อ๋อละครับ
ครับ
วังหันนี่คือเมื่อสักครู่นี้
สักครู่นี้ทำไมคุณรู้อ่ะ
อะ
ทำไมคุณรู้อ่ะ
คนอุบล
อ๋อเรียนรู้ไวเหมือนกันนะ
เรียนรู้ไวเรียนรู้ไว
ครับนี่ครับสัญญาณเตือนครับเรียนไปแล้วว่ามีสัญญาณเตือนโดนจริงๆครับ สำหรับโจเซฟครับ
แต่ทำให้ทางด้านของน้องโอก็มั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
แน่นอนครับ1นับกับยกนี้แล้ว2ยกที่ผ่านมาก็เดินสาดอาวุธสาดแข้งสาดหมัดโอ้โห โดนอีกแล้วครับ
แม่นมาก ครับวันนี้แม่นมากครับน้องโอครับ
มันจะกันยังไงล่ะครับยับยังไงก็โดนต่อยยังไงก็โดนหน้าแกต้องตัดจมูกออกไหมฮะจมูกแกโด่งเหลือเกิน หน้าแบนๆอย่างผมมันต่อยไม่ค่อยโดนนะ
ต่อยไม่ค่อยโดนครับมันจะแฉลบ
ครับ โอ้โหครับ กรรมการคนนี้แหละครับ
คนละคนกับที่โดนหมัดเต็งหนึ่งครับ
<laughs> คนละคนนะ
ครับ
โอ้โห
นั่นกรรมการเสมาเทพคีรีครับ
หน้าคล้ายๆกันครับ
อาจารย์เสมาวันนี้ไม่เจอ
โอ้ ไม่มานะ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากโดนเต็งหนึ่งต่อยแล้วก็แตกไป9 เข็มก็ยังทำหน้าที่อยู่
ครับก็เป็น
ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักเอามานั่งให้คะแนนอยู่
อ๋อให้คะแนนอยู่นะ แหม่ต้องบอกว่าการเข้าห้ามต้องระวังครับ
ครับ
พอเต็งหนึ่งแกบทแกจะเข้าเบรกแกก็ต่อยไม่หยุดเลยครับ
ครับ
เข้าซีซัวไปโดนอัปคัตไปโอ้โหหงายเงิบแตกไป9 เข็มครับ
ใช่ครับ
แอนตาซินไม่แจกด้วยวันนั้น
ไม่แจกด้วยต้อง
พี่มดแจกไป
พี่มดแจกไหม
4,500
ก็เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลผลิตนะครับของไทยไฟท์แหละครับทั้งเต็งหนึ่งทั้งปตท.แล้วก็เวโรนะฮะ
ครับ
ณตอนนี้ยังเดินเข้าหานะครับโจเซฟ
ก็ต้องบอก ก็เป็นซีซั่นไปนะครับคนที่อยู่กับไทยไฟท์ก็จะบอกโอ้โหขึ้นชกทีไรก็มีความสนุกความเร้าใจเสมอครับ
คุณนพพรวาทินบอกว่าที่นี่คือครอบครัวนะครับแล้วก็อยู่กันคือถ้าเกิดจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ส่งเสริมสนับสนุนเต็มที่
ครับ ครับ
ถ้าเกิดจะอยู่ก็คืออยู่กันอยู่แบบครอบครัวถ้าเกิดไปแล้วไม่มีความสุขก็กลับมาได้
เรื่องราว ถูกต้องครับเรื่องราวของครอบครัวนั้นผมว่าต้องยอมรับจริงๆว่าเขาดูแลกันดีเพราะว่า
ถูกต้องครับ
อย่างพี่หน่อยของเรา
ครับ
ผู้ประสานงาน
ครับ
แล้วก็คนครีเอทีฟ
ครับ
ป่วยก็ดูแลกันจนแบบหายดีขึ้นนะครับ
ครับครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆครับพี่หน่อยครับ
ใช่ครับอันนี้ครับจังหวะจะต่อยซ้ายไม่ต่อยนะหลอกเหมือนหลอกกันฮะ
ดูฮะสะบัด
คือจังหวะมันไม่ได้นะก็เลยพอมันก็เลยรอจังหวะครับดูฮะ
สะบัด เพราะหน้าแกลอยรออยู่แล้วครับหลอกหนึ่ง
จิ้มซ้ายขอขวา
แล้วเคาะไป
ไม่มีจังหวะเนี่ยนะครับไม่มีจังหวะปล่อยขวาไปแล้วนะครับ
แล้วทีนี้แหละครับโอ้โหเลือดกระเด็นไปนู่นฮะ
โอ้โหดูฮะ
ขออีกทีช้าๆชัดๆครับ
โอ้ คือ
หลอก
ไอ้
หนึ่ง
บางดู
หลอกสองหลอกสามแล้ว
อย่างนี้เมื่อ
บักเขาให้โอ้โห
ดูอะไรกันโอ้โหกระเด็นหน้า
เลือดสิครับ
ปากรับชิบ หงายท้องบางงางไป
หงายแน่นอนครับเหมือนเขียดเลยครับกลางงานเลย
ใช่ครับเกมได้ครับ
ครับผมคุณเป๊กคุณเดียวเชิญครับ
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลานะครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะสำหรับคู่นี้นะครับ The Black Team or White Team ครับ The winner is น้องโอมูลที่ธรรมนัสพรหมเผ่า from Thailand
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ผิดหวังในวันนี้ครับ โอกาสหน้ายังมีฝึกมาแล้วมาเจอกันใหม่ได้ครับ
แน่นอนครับว่ารับเงินรางวัลนะฮะอัดฉีดไป 30,000 บาทนะฮะ เดี๋ยวไปรับกันช่วงหน้ากับไทยไฟท์คาดเชือกสุราษฎร์ธานีครับ
สักครู่ครับ